โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม LuckyShiShi ในเกม ROV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมของวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผม Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน มีบริการเติมเกม ROV ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี รวดเร็วปลอดภัย มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกันนะทุกคน ซึ่งกิจกรรมแรกก็คือวงแหวนเวทโปรลีกนะทุกคนก็จะเริ่มต้นที่ สามสิบ คูปองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแล้วก็คำนวณให้ทุกคนดูนะครับผมว่าถ้าเราอยากจะได้สกินหนึ่งสกินจะใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับ และก็กิจกรรมที่สองนะครับผมก็จะเป็นกล่องสกิน ultimate โดยราคากล่องสุ่มเนี่ยก็จะขายอยู่ที่กล่องละ สาม คูปองเท่านั้นนะทุกคน โดยในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีสกินระดับ ultimate ให้เราสุ่มอยู่ทั้งหมด ห้า สกินด้วยกันนะครับ สกินแรกก็จะเป็นสกินเรียมการเดียนของไวโอเลตนะครับผมสกินที่สองก็จะเป็นสกิน Twirling Dancer ของ L'Oreal
The strings and the drum call out to each other.
สกินที่สามนะครับก็จะเป็นสกิน Mechanize ของ Malot สกินที่สี่จะเป็นสกิน Ancient Sasuno ของ Riktor นะครับผม
それだけだ。
และสกินสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นสกิน Fox Shine Maiden ของ Tel'Annas นะครับ
会うと見え。
ซึ่งทั้ง ห้า สกินระดับ ultimate นี้เนี่ยราคาปกติที่ขายนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะทุกคน แต่ว่าเราสามารถมาสุ่มได้ในราคาเพียงแค่กล่องละ สาม คูปองเท่านั้นนะครับ แต่ว่า rate ในการออกสกินถาวรเนี่ยจะอยู่แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ คือ rate เนี่ยออกน้อยมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มแล้วเราได้สกินก่อนจะครบ หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะครับผมมันก็จะค่อนข้างคุ้มมากกว่าถูกไหมฮะ ฉะนั้นนะครับใครที่อยากลองลุ้นดูนะครับก็ลองมาสุ่มดูเนาะ แต่ว่าตั้งงบไว้นะครับว่าต้องไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย คูปองเนาะจะได้ไม่ขาดทุนนะครับผม โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมวงแหวนเวทโปรลีกกันดีกว่านะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับผมก็จะมีสกินอยู่ทั้งหมด เจ็ด ตัวละครด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่คนแรกเนาะอ่าคนแรกนะครับผมก็จะเป็นสกินของไบรท์นะครับผมก็จะเป็นสกิน เอ ไอ ซี ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะครับผมตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ได้มีเนี่ยก็ต้องมาจัดรอบนี้นะถึงจะได้นะครับต่อมา skin ที่สองนะครับของแวนเนาะก็จะเป็น skin เอ ไอ ซี ปี สองพันสิบเก้า นะฮะทุกคนเนี่ยของแวนเนี่ยคือเก่ามากเลยนะตั้งแต่ สองพันสิบเก้า อ่ะเออ สี่ห้า ปีแล้วนะครับผมส่วนของเอลสุนะครับผมก็จะเป็น skin rpl นะครับผมนะเท่ๆแบบนี้เลยนะใครที่พลาดรอบที่แล้วไปเนี่ยรอบนี้ก็ต้องจัดแล้วแหละ skin ที่สี่นะครับก็จะเป็น skin ของนาคอสเนาะเป็น skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับผม skin ที่ห้าก็เป็น skin rpl เหมือนกันนะครับผมของอ้อยเนาะ skin ที่หกนะครับผมก็จะเป็น skin ของฉีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin เอฟ เอ็ม วี พี นะครับและ skin สุดท้ายนะครับผมของคิวเลนเนาะก็จะเป็น skin rpl เหมือนกันนะทุกคนส่วนในการแลกนะทุกคนเราก็จะต้องเอาตั๋วโปรลีกเนี่ยเก็บสะสมให้ครบนะครับผมเพื่อมาแลกเนาะซึ่งทุกๆ skin นะทุกคนจะใช้ตั๋วโปรลีกอยู่ที่ สิบสาม ชิ้นเท่านั้นนะทุกคนก็ถือว่าไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปเนาะและทีนี้เรามาดู rate ในการออกกันนะครับ skin ถาวรเนี่ยจะมีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องสนใจเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เก็บตั๋วโปรลีกกันอยู่แล้วนะครับซึ่งโอกาสออกตั๋วโปรลีกเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอันนี้คือเยอะมากๆเลยนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผมก็หมายความว่าเราสุ่มแบบห้าครั้งไปทีนึงเนี่ยก็น่าจะได้อย่างน้อยสักประมาณ สองถึงสาม ชิ้นนะครับอย่างขี้เหร่นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีโอกาสอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะไม่ได้ตั๋วเลยนะทุกคนและแน่นอนนะครับผมว่าในเมื่อมีวงแหวนเวทมาแล้วเนาะมันก็ต้องมีโปรโมชั่นลดราคาคัมภีร์ขั้นสูงมาด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจากปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะได้ ยี่สิบห้า คัมภีร์นะครับผมตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดสิบห้า เท่านั้นนะซึ่งผมก็จะซื้อไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีกล่องแบบรายวันด้วยนะครับเราสามารถซื้อได้ ห้า ชิ้นเนาะในราคาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ คูปองเท่านั้นจากปกติ สามสิบ คูปองนะทุกคนอันนี้ผมก็จะซื้อแถมไปด้วยนะโอเคมาครับทีนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ทุกคนดูนะครับโดยผมมีคูปองอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็มีคัมภีร์ขั้นสูงอีก สามสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะว่าถ้าอยากจะได้หนึ่ง skin เนี่ยจะใช้คูปองอยู่ที่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสุ่มแบบห้าครั้งไปเดี๋ยวรอบนี้ผมขอวาดสวยๆหน่อยนะทุกคนมามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตั๋วโปรลีกกี่ชิ้นนะสำหรับการสุ่มห้าครั้งนะครับอ้าว โอ้โห คือแบบสุ่มครั้งแรกก็เกลือให้ทุกคนดูเลยอ่ะทุกคนดูดิเมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ควรจะได้แบบสี่ชิ้นถึงห้าชิ้นนะทุกคนโอ้โหเปิดครั้งแรกเล่นผมแล้วนะฮะโอเคไปจัดไปอีกครับผมหนึ่งร้อยสิบสี่คูปองนะก็ได้มาอีกยี่สิบห้าคัมภีร์นะครับไปเลยรอบนี้ผมไม่วาดแล้วเออไม่เอาสวยแล้ววาดไปเลยครับปึ๊บมา ในเมื่อเราตั้งใจวาดแล้วมันหักหน้าผมขนาดนั้นนะฮะก็วาดมั่วๆไปเลยเนาะนี่นะครับทุกคนโอเคครับผมต้องแบบนี้นะครับแสดงว่ามันชอบความมั่วนะเออถ้าตั้งใจเนี่ยแสดงว่ามันรู้นะว่าเราตั้งใจอยากได้มันก็เลยไม่ให้เรานะครับโอเคถ้าเราซื้อปกติเนาะสุ่มแบบห้าครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะทุกคนรอบนี้ก็ต้องมาอีกแล้วแหละได้อีกไหมโอ้โหรอบนี้ได้สองอือหืออันนี้ถือว่าขาดทุนนะเนี่ยคือถ้าได้สักสามเนี่ยผมว่าโอเคนะไม่ได้แย่มากนะครับแต่ว่าอันนี้ได้สองเนี่ยถือว่าขาดทุนไปเล่มหนึ่งนะโอเคแล้วก็รอบนี้ครับผมมาขออีกแค่สามใบเท่านั้น ฮึบโอเคครับผมถึงมันจะขาดไปช่องนึงแต่ว่าอันนี้เราได้มาสองชิ้นเนาะก็ได้มาห้าชิ้นเท่าเดิมนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะแยกมาแบบนี้ทำไมนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ครบสิบห้าชิ้นแล้วนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนาะผมก็มีเศษอยู่แล้วสองชิ้นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยผมได้มาครบสิบสามชิ้นพอดีเนาะหักลบไปสองชิ้นนะครับซึ่งคูปองที่ผมใช้ไปทั้งหมดนะครับจากเดิมผมมีหกร้อยยี่สิบคูปองนะครับผมตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดคูปองเนาะแต่ว่าอันนี้มันคือการสุ่มครั้งแรกนะครับผมเอาคูปองเนี่ยไปซื้อแพ็กโปรโมชั่นมาด้วยเนาะมันก็ได้ลดลงมามาเลยเหลือเท่านี้นะครับแต่ว่านะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากสุ่มแบบตัวที่สองตัวที่สามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีแพ็กส่วนลดให้ซื้อนะครับผมผมก็ตีให้เลยนะทุกคนก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยคูปองนะถึงจะได้หนึ่งตัวนะครับอ่าสำหรับการสุ่มห้าครั้งเนี่ยหนึ่งรอบมันใช้หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองใช่ไหมก็หมายความว่าเราต้องสุ่มสักประมาณสี่ครั้งนะครับผมสี่ครั้งเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดหกร้อยคูปองพอดีนะครับภายในสี่ครั้งเนี่ยหกร้อยคูปองเพื่อนๆเนี่ยควรจะได้ตั๋วโปรลีกมาอย่างน้อยเนี่ยคือสิบสามใบแล้วนะถ้าเกิดว่าสุ่มสี่ครั้งหกร้อยคูปองแล้วได้ตั๋วโปรลีกไม่ครบสิบสามอันเนี่ยอันนี้ถือว่าเกลือและก็ขาดทุนนะทุกคนภายในสี่ครั้งหกร้อยคูปองมันควรจะได้ครบสิบสามนะอันนี้คือโดยประมาณนะครับโอเคครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้แล้วก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับผมว่าควรจะสุ่มดีไหมหรือว่าถ้าอยากจะสุ่มเนี่ยควรจะใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับผมผมก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆทุกคนได้นะและก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับผมผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันด้วยนะครับขอให้ได้ตัวละครกันไปแบบง่ายๆเลยแบบไม่ต้องเกลือนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้มาติดตามข่าวสารใหม่ๆแบบนี้ทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ